หลักๆก็คือทำเองเนี่ยแหละ
ว่า ว่าจริงไหม ดูใจ ดูตัวไอ้
ก็คืออารมณ์แบบ
บ้าบ้าบ้า
ลูกค้านะครับเนี่ยพี่ๆที่ดูไลน์นะครับลูกค้าแบรนด์ผมที่อุดหนุนของผม
บ้า บ้ากินยัง ไหม
เหมือนกับเดินมาซื้อหน้าโรง
ไม่เสียวกินน้ำ
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
เนี่ย
เยี่ยม คือเหมือนลูกค้าที่แบบว่าเขามาผลิตจากโรงงานอย่างเงี้ยจ้า
ป้าป้า ดีได้ไหม
โอเคค่ะ
ติ๊บ
คือหลักๆอะที่ผมทำโรงงาน
ป้าป้าดีได้ไหม
กินค่ะ
ใช่
ไม่ให้พูด ไม่ให้พูดเลย
ว่าดีเดี๋ยวไหม
กินค่ะ
เดี๋ยวไหม
อาจารย์
ว่าเอามาตัวแล้ว
ไม่เดี๋ยวนะ
เอาว่าเอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เธอ มาตอนนี้นะ
โอเคจ้า
ดูใจ
โอเค คือ
ป๊าป๊า
อ่ะ
ดีได้ไหม
ค่ะบ้ายังไม่พูดเลยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวต้องให้ป้าพูดไปก่อนแล้วก็อยู่ๆค่อยเรียกโอเคไหม
มาตัวนี้
โอเคค่ะ โอเคค่ะต่อเดี๋ยว
ว้า
ค่ะ
วก็ตั้ง
คือว่า ผมอะทำโรงงานเองเพื่อ
ป๊าป๊าดีเดียวพ่อไหมดีได้ไหมดีพ่อไหม
จ้า กินค่ะ
นี่ดูตานะดีได้ไหม อะไร ขึ้นมา
เหมือนแม่เลย งั้นผมไม่พูดก็ไม่พูดก็ไม่เรียก
ป๊าป๊า เดี๋ยวไหน
ตามเก่งค่ะ
พี่บิน
ปิงปิง นี่เขามีของเล่นใช่ไหมคะ
หนูเล่น
ใช่ป้าชื่อให้ เยอะเลยไหม
ป๊าป๊า
ค่ะ
ดีได้ไหม
กินค่ะลูกสาวป๊าป๊า
หมูโจร
นี่ตัดแครอทจุ๊บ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  อายุทำ มาใส่ให้
ใช่ไหม
คือเหตุผลที่ทำโรงงานเองเพราะว่า
บ๊ายบา ย
ป้าใส่แล้วยูไม่ต้องหาเรื่อง ไม่ต้องหาเรื่องจะพูดหรอกป้ารู้ ป้าก็ใส่เรียบร้อยแล้วยูก็แค่เล่น ก็หาเรื่องจะเรียก ใช่ไหม ใช่ไหม คือ หลักๆก็คือทำเองเนี่ยแหละ
ว่า ว่าจริงไหม ดูใจ ดูตัวไอ้
ก็คืออารมณ์แบบ
ป๊า
ลูกค้านะครับเนี่ยพี่ๆที่ดูไลน์นะครับลูกค้าแบรนด์ผมที่อุดหนุนของผม
ป๊าป๊า ป๊า ป๊ากินยัง ไหม
เหมือนกับเดินมาซื้อหน้าโรง
ไม่เสียวกินน้ำ
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
เนี่ย
เยี่ยม เหมือนเดินมาซื้อหน้าโรงงานเองเลยจะได้ราคาที่ถูกมากขอบคุณของขวัญครับขอบคุณของขวัญยูยูดอกกุหลาบขอบคุณครับ
ว่าตา
จ๋า
đi đâu
กินข้าวค่ะ
Mama.
เอามา เข้าใจไหมคือทำ คือไหนๆก็ทำมาเองมาผลิตเองขายเองแล้วได้ต้นทุนที่ถูกลง แบบตัดการตัดกำไรออกไปจากหลายๆขั้นตอน ลดขั้นตอนเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ถูกสามารถขายของคุณภาพดีนวัตกรรมใหม่
ป๊าป๊า ดูที่ได้ไหม มาติดตามไหม มาติดตาม
ให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดในราคาที่จ่ายนิดเดียว
มามา แต่ดีเด็
น้อยมากวิตามินซีเข้มข้น 15% ไฮยามากที่สุดในตลาด15 โมเลกุล
มาต้น ไหน ต้น อะไร ต้น
ช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่นี่
เด็
แก ไฮยา15โมเลกุล
ป้าตา
นะครับเซรั่มผมอะ
ดีได้ไหม มาดีได้ไหม
growth factor ที่อยู่ใน exosome ที่ไปซื้อคอร์สแบบลายเหมือนฉีดที่คลินิก
มาดีได้ มาดีได้ไหม
สามารถซื้อของผมได้ทั้งหมดนี้
เขาได้ไหม
ในราคาไม่ถึงพัน จากร้อย
มันดีได้ไหม
กินค่ะ
ว่าหา
จ้ะ
ดีได้
เองใคร กินข้าวติดปั๊บปั๊บด้วยอ่ะติดปั๊บปั๊บ นี่ เราติดนาฬิกาให้ดู เย้ เราติดนาฬิกา
รู้ใด
เราติดตรงนี้เหรอ
รู้ตรงนี
นี่ติดตรงนี้
้